ขบวนรถด่วนทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ เดินทางจากหาดใหญ่นะครับกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ บริเวณนี้เป็นโค้ง บ้านโป่งนะครับ บริเวณโรงเรียนหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์ ของอำเภอบ้านโป่ง ตอนนี้ออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ยาวมากแล้วก็สวยงามมากๆนะครับสำหรับขบวนนี้ทักษิณารัถย์ที่ 32 ขบวนนี้เป็นขบวนรถ นอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ กลับมาวิ่งอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หยุด ไปนานเหมือนกันนะครับ